สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะ เนื่องจากว่ามีคนถามครูมาเนะเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าเขียนตัวโกง แต่ว่า ในบุคลิกของตัวโกงตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะอบอุ่น ครูก็ได้ตอบคร่าวๆนะที่ TikTok ทีนี้มันมีเทคนิคอย่างอื่นน่ะที่เราจะต้องนำมาใช้ด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปใน TikTok อันนั้นก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อะพอดีได้รับคำถามมานะคะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีตัวโกงอ่ะที่แบบออกในฉากแรกๆแล้วเขาดูเป็นคนอบอุ่นเขาดูเป็นคนแบบว่า เอ่อน่าไว้ใจอ่ะแต่เราก็อยากจะให้คนอ่านรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวที่ที่ที่มันปรากฏอ่ะคือเปลือกนอกดูเป็นคนน่าคบดูเป็นคนอบอุ่น แต่ว่าเราอยากให้คนอ่านรู้ในฉากนั้นเลยอ่ะว่ามันมีบางอย่างอ่ะที่ที่ผิดปกติทำให้คนอ่านสงสัยตั้งแต่ต้นว่าเขาคือตัวโกง แบบนี้จะทำยังไง โดยที่ตัวพระเอกหรือนางเอกตัวละครนำอ่ะไม่ได้รู้เรื่อง ไม่รู้หรอกว่าไอเนี่ยตัวโกง แต่อยากให้คนอ่านอ่ะ ตะหงิดในใจ ครูก็บอกว่าอ่ะคุณทำง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ให้คุณใส่ข้อความเล็กๆที่เป็นการบ่งถึงความไม่ชอบมาพากล ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะแบบว่าบรรยายตัวละครตัวเนี้ยนะว่าโอ้โหแบบเป็นคนอบอุ่นเลยดูแบบว่าน่าคบหาอย่างเงี้ยเป็นคุณพ่อที่แบบใครเห็นก็ต้องสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นที่เขามีให้กับลูกให้ครอบครัวอย่างเงี้ย แต่คุณต้องใส่ประโยคเล็กๆอ่ะเช่น เอ่ออะไรนะพอนางเอกยกมือไหว้สวัสดีคุณพ่อเพื่อนคนเนี้ย ในช่วงที่นางเอกแบบว่าก้มก้มลงไปเนี่ย สายตาของเขาอะแวบไวประหลาดอะ ดูอะไรนะดูเป็นแววตาประหนึ่งพยัคฆ์ร้ายเนี่ย เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าคุณใส่ข้อความเล็กๆแค่นี้คนอ่านก็จะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับคนนี้หรือพอนางเอกเอ่ออุ๊ยคุณพ่อดูอบอุ่นคุณพ่อเพื่อนก็ยกมือไหว้สวัสดีแล้วหันหลังเอ่อจูงมือเพื่อนเนี่ยจะออกจากห้องเนี่ย ทันใดนั้นเป็นไงคุณพ่อเพื่อนก็มองตามหลังเธอไปแล้วก็สยะยิ้ม หน้าสยองพองขนไง คุณก็จะเห็นนะว่าเนี่ยมันเป็นแค่ข้อความเล็กๆที่เราใส่แค่มันอาจจะแค่บรรทัดหรือสองบรรทัดนิดหน่อยแต่ว่าทำให้คนอ่านเริ่มระแวงตัวละครตัวนี้แล้วในอนาคตพอเขากลายเป็นตัวโกงอ่ะคนอ่านก็จะไม่แปลกใจว่ามันโกงได้ไงวะ นึกออกปะยกเว้นแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดว่าคุณน่ะ อยากจะทำเขาให้เป็นตัวละครที่น่าเชื่อถือเป็นเป็นตัวละครที่อบอุ่นแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นตัวโกงคือค่อยๆพัฒนาจุดดำเล็กๆในใจให้มันขยายแผ่กว้างจนกระทั่งสุดท้ายเป็นเป็นวายร้ายแบบกูไม่กลับอย่างเงี้ยอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเขาเป็นวายร้ายอยู่แล้วอะแต่ว่าอยู่ในคราบของสุภาพบุรุษอย่างเงี้ยคุณใส่ประโยคเล็กๆให้คนอ่านสงสัยเป็นเบาะแสให้คนอ่านอะรู้สึกได้ว่าไอ้นี่ไม่ชอบมาพากลแบบเนี้ยได้ค่ะ อะค่ะ ในคลิปสั้นเมื่อกี้คุณได้เห็นไปแล้วเนาะว่า เอ่อครูให้ใส่เบาะแสหรือว่าการกระทำเล็กๆใช่ปะ การแสดงออกเล็กๆอย่างเงี้ยที่ที่เป็นเบาะแสที่บ่งชี้ว่าเขาอะอาจจะเป็นตัวโกง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ทำไง มันคุณจะต้องรู้ความหมายของมันด้วยว่าเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไร เขาทำอย่างนั้นเพราะอะไร และทางเดียวที่คุณจะรู้ความหมายของของการแสดงออกของเขาอะค่ะ ก็คือคุณจะต้องเอ่อมีมีการเตรียมตัว คุณจะต้องรู้อะว่าเขาอะคิดกับตัวละครนำยังไง เขามีทัศนคติ ความรู้สึก ความเห็น ความเชื่อ ต่อสิ่งนั้นนะต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาในเวลาที่เขาแสดงออกนั้นนะอย่างไรนะคะ ไอ้อย่างเมื่อกี้ นางเอกไปสวัสดีคุณพ่อเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วพ่อเพื่อนน่ะ เขาจะต้องจะต้องแสดงอะไรบางอย่างออกมาให้คนอ่านรู้ว่าเขาอาจจะเป็นตัวโกง ตรงเนี้ยคุณต้องคิดก่อนว่า สิ่งที่อยู่ในใจเขาว่าคืออะไร ถ้าสมมตินะ สมมติว่าเอ่อคุณพ่อเพื่อนนางเอกเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องชอบฆ่าผู้หญิงสาวเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงสาวที่มีลักษณะคล้ายๆนางเอกตัวเล็กผิวขาว เนี่ยนะ ชอบอะไรนะทำสีผมสีม่วงเงี้ย ชอบฆ่าคนลักษณะเนี้ย เพราะฉะนั้นเบาะแสที่คุณจะเขียนเนี่ย คุณรู้แล้วใช่ป่ะว่าเขาจะทำอะไรนางเอกเขาจะฆ่านางเอก เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเขียนได้ว่า พอนางเอกยกมือไหว้ปุ๊บเนี่ย คุณพ่อเพื่อนคนนี้ก็คือ เอ่อมองเธออะด้วยแววตาประหนึ่งพยัคฆ์ร้ายเนี่ย ต้องจะฆ่าล่าเหยื่ออย่างเงี้ย เห็นปะคุณต้องรู้ก่อนว่าเขาทำกิริยานั้นนะเพราะอะไร ถ้าสมมุติว่าพ่อเพื่อนนางเอกเนี่ยเอ่ออะไรนะ รู้สึกชิงชังพ่อของนางเอก เพราะว่าพ่อของนางเอกเคยไปแย่งเมียแฟแย่งแฟนเขาเนี่ย สายตาที่เขามองนางเอกก็คงไม่ใช่อะไรพยัคฆ์ร้ายล่าเหยื่อละคงไม่ใช่ละแต่มันต้องเป็นสายตายังไงล่ะ เครียดแค้นชิงชัง ใช่ปะ เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่คุณบอกว่าจะต้องบรรยายอ่ะเอ่อพอนางเอกยกมือไหว้ปุ๊บเนี่ย เอ่อแววตาเป็นประกายอบอุ่นแต่เดิมเนี่ย ก็แปรเปลี่ยนไปและเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นชิงชังฝังอยู่ในกระดูกดำเงี้ย หรือถ้าเป็นผู้ร้ายที่ชอบ ลวงสวาท ก็อาจจะต้องเป็นแววตาอะไรล่ะ หื่นกระหาย ใครจะครอบครอง ประมาณนั้นนึกออกไหมคือคุณจะต้องเอ่อมองเห็นนะมองเห็นเอ่อความเชื่อความรู้สึกทัศนคติของเขาอ่ะก่อนแล้วถึงจะเอ่อใส่การแสดงออก ทีนี้ มันจะมีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือว่าสมมุตินะ สมมุติว่าคุณน่ะเขียนเรื่องมาตั้งแต่ต้นแล้วคุณตั้งใจให้นาย เอ เป็นตัวโกงแต่พอคุณเขียนเขียนเขียนมาสักพักอะคุณว่าเฮ้ยไอ้ไอ้ เอ เป็นตัวโกงไม่ค่อยเซอร์ไพรส์คนเลยว่ะอยากจะเปลี่ยนให้ บี เป็นตัวโกงอะ อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเอ่อมันไม่ใช่ทำไม่ได้นะมันทำได้แต่ในทันทีที่คุณจะให้ A เอ่อคุณจะเปลี่ยนให้ B อ่ะเป็นตัวโกงอ่ะคุณต้องกลับไปแก้คุณคุณต้องกลับไปใส่เบาะแสให้กับ B แล้วแล้วส่วนเบาะแสของ A เนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้คนอ่านสงสัยเลยคุณก็ลบทิ้งหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากให้คนอ่านสงสัยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเหมือนกับว่ามีมีความ เอ่อน่าสงสัยทั้ง A ทั้ง B อ่าทั้ง A ทั้ง B ให้คนอ่านเอ่อเหมือนกับ A เป็นตัวหลอก B เป็นตัวจริงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้เพียงแต่ว่าไอ้เบาะแสพวกเนี้ยถ้า A เป็นตัวหลอกแล้ว B เป็นตัวจริงคุณต้องคิดด้วยว่าจริงๆแล้ว A อ่ะเขามีความเชื่อความคิดทัศนคติยังไง แล้วทำไมเขาถึงได้แสดงออกแบบนั้นนึกออกปะอย่างเช่น A มองนางเอกอะด้วยแววตาที่แบบลุกโลดลำเคืองเนี่ยคือโกรธเนี่ย เฮ้ยทำไมเขาเป็นกันวะ ทั้งนั้นที่เขาไม่ใช่ตัวโกงที่แท้ทรู ถูกปะ คุณต้องคิดว่าเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไร เขาเอ่อแล้วเหตุผลเนี้ยคุณต้องเฉลยให้คนอ่านรู้ในตอนจบด้วยว่าพอคนอ่านรู้ว่าไอ้ บี เป็นตัวโกงที่แท้ทรูแล้ว A เขาทำอย่างนั้นทำไมวะเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องแบบว่า ร่างเอาไว้ในใจ A อาจจะทำอย่างนั้นเพราะอะไร ไม่ชอบใจนางเอกที่ ใส่รองเท้าขึ้นบ้าน อย่างนี้ไหม ก็คือได้ไงอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าเอ่อถ้าถ้ามันเป็นแค่เหตุเล็กน้อยว่า เอทำอย่างนั้นเพราะว่าไม่ชอบนางเอกใส่รองเท้าขึ้นบ้านอะประเด็นใส่รองเท้าขึ้นบ้านต้องเป็นประเด็นใหญ่ในใจของ A A ต้องแสดงออกในหลายๆฉากว่า A ไม่โอเคกับคนที่ใส่รองเท้าขึ้นบ้าน อาจจะแบบเคยด่า ใครสักคนที่ใส่รองเท้าขึ้นบ้านว่ามาหยามฉันนะเนี่ยแบบว่าให้คนอ่านรู้ว่าการใส่รองเท้าขึ้นบ้านสำหรับ A แล้วอะเหมือนมาหยามเหมือนมาตบหน้าแต่ว่ากับนางเอกคือ A อาจจะมีความจำเป็นที่พูดไม่ได้เลยต้องใช้สายตาอันลุกโลดลำเครืองในการมองแบบนี้ก็ได้คุณต้องทำให้คนอ่านอ๋อในภายหลังแต่การอ๋อของคนอ่านอ่ะมันต้องไม่ใช่ว่าคุณไม่วางเบาะแสอะไรมาเลยนึกออกปะในเมื่อคุณให้ A เป็นเอ่อ B เป็นตัวหลัก A เป็นตัวลวงคุณต้องมีเหตุผลให้อ่ะและเหตุผลเนี้ย เวลาที่คุณเขียนน่ะ คุณไม่จำเป็นต้องบอกสายตาของเอลุกโลดลำเคืองเพราะไม่ชอบที่นางเอกใส่รองเท้าขึ้นบ้านเนี้ยเพราะไม่ชอบที่นางเอกใส่รองเท้าขึ้นบ้านคุณตัดออก คุณแสดงแค่กิริยาแค่นั้นนะเพียงแต่ว่าเหตุผลเหล่านี้คุณต้องรู้คุณต้องล่างเอาไว้มันต้องอยู่ในใจคุณคุณต้องรู้และและในการรับรู้ของคุณเนี่ยเมื่อคุณตระหนักรู้อ่ะ คุณก็จะแสดงเอ่อเขียนการแสดงออกทางด้านท่าทางของ A และ B ได้ออกมาได้อย่างครูใช้คำว่าเนียนๆแล้วกันอย่างแนบเนียนแล้วคนอ่านก็ไม่สงสัยแล้วก็ไม่งงเมื่อมันเฉลยในภายหลังว่าจริงๆแล้วสองคนเนี้ยใครกันแน่เป็นตัวโกงใครกันแน่เป็นตัวหลอกแล้วตัวหลอกเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรทีนี้ ตัวโกงของคุณสุภาพมากและเขาไม่แสดงแม้แต่สีหน้าแววตาว่าเขาโกงอ่ะ อันนี้ดีกว่าครูยกตัวอย่างนี้ดีกว่าคุณจะเห็นภาพเลยคุณรู้จักฮันนิบาลใช่ไหมตัวโกงคนนี้ไม่เคยทำหน้าตาดุร้ายเลยถูกปะ ไม่เคยมองใครด้วยแววตาลุกโลดลำเคืองไม่เคยมองใครด้วยแววตาประหนึ่งพยักร้ายเขาเป็นคนสุภาพถูกปะ เอ่อสิ่งที่จะทำให้คนอ่านรู้สึกว่าฮันนิบาลน่ากลัว คืออะไร มันจะมีคำพูดหนึ่งครูยกตัวอย่างนี้แล้วคุณจะนึกออกเลยฮันนิบาลบอกว่า ครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดเนี่ยที่พนักงานสำมะโนประชากรมาสำรวจผมเนี่ยนะ ตับของเขาอะถูกประมาณผมกินตับของเขาอะกับถั่วแล้วก็ไวน์ เออ คือคุณนึกออกปะว่า ฮันนิบาลไม่ต้องแสดงอาการเหมือนคนร้ายเลยนะ แต่ว่าแค่คำพูดเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าเขาโคตรโหดร้ายเลยเขาฆ่าคนไม่ต้องกระพริบตาเขากินเครื่องในคนได้แบบว่า น่าสยดสยองเออเพราะฉะนั้นคุณต้อง create คำพูดเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้ตัวร้ายตัวนี้น่าสยดสยองอะ่ะโดยที่เขาไม่ต้องแสดงออกทางสีหน้าแววตาถ้าเขาเป็นคนที่สุภาพมากในเรื่องนะคะ คือมันไม่ใช่แค่โกงมันสยดสยองเลยอะนะคะอย่างฮันนิบาลเนี่ยเขาสุภาพมากเลยนะถูกปะ เขาเอาสมองคนที่ทอดแล้วอะใส่กระปุกใช่ไหมแล้วเขาขึ้นเครื่องบิน แล้วมีเด็กมามองเขาอะกินอะกินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ถามเด็กว่าจะกินไหมคือจะป้อนเด็กอะ แล้วพอดีแม่เด็กเรียก เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าถ้าแม่อนุญาตเนี่ยเขาก็จะให้กินนะ กินได้นะลองชิมได้นะถ้าแม่อนุญาตอย่างเงี้ย โคตรโหดปะล่ะ ถ้าเป็นคนปกติ เขาคงไม่ให้เด็กกินอ่ะเขาคงบอกไปไปไอ้หนูอย่ามายุ่งเนี่ยอันนี้คือยังมีเมตตาจิตแต่อันนี้คือมันมันไร้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาต้องใช้คำว่ามีความผิดปกติมีความวิปริตทางจิตใจสุดๆอะจะเอาสมองคนสมองเหยื่อที่ทอดไว้เอาไปป้อนเด็กอะ สยองปะล่ะ สยองสุดๆถูกปะในใจคนที่มี ที่มีความรู้สึก ปุถุชนมนุษยธรรมอย่างเราอะนะ เราก็จะรู้สึกว่าโคตรหยองเลย หรือว่าอะไรอีกอะ เอ่อเฉือนสมองจำได้ไหมฉากที่เขาฮันนิบาลวางยาผู้ชายคนหนึ่ง แล้วเปิดกะโหลกเขาอะเขายังมีชีวิตอยู่อยู่เลยนะเปิดกะโหลกเขาแล้วตัดสมองข้างหน้ามาทอด คุณอาจจะเคยไม่ตายเหรอไม่ตายมันจะตายต่อเมื่อมันไปสมองข้างในแต่นี่คือมันเป็นสมองส่วนหน้านิดเดียวอะ เนี่ยคุณเคยเห็นเวลาคนที่เขาบอกว่าประสบเหตุแล้วกะโหลกยุบอะแล้วไม่มีสมองข้างหน้าไม่เป็นไรมันอยู่ได้ ฮันนิบาลก็คือเฉือนสมองค่ะข้างหน้าเนี่ยค่ะออกมาทอดค่ะทอดแล้วทำไมป้อนไอ้นี่ป้อนอีกเจ้าของสมองอะโหดไปละอย่างโคตรโหดเลยปะแต่ว่าบุคลิกของฮันนิบาลคือสุภาพไงเนี่ย ถ้าตัวละครของคุณบอกว่าสุภาพมากๆอ่ะคุณต้องหาเหตุการณ์สถานการณ์ที่ โหดสุดจิตชนิดที่มนุษย์ธรรมดาเขาไม่ทำกันอ่ะ แบบฮันนิบาลเนี่ย นะคะเพื่อจะแสดงออกถึงความ ความอะไรล่ะความน่าสยดสยองของตัวโกงนั่นเองโอเคไหมดังนั้นโดยสรุปก็คือว่าถ้าคุณมีตัวโกงที่สุภาพใช่ปะ เขาอาจจะต้องคุณอาจจะต้องใช้วิธีแสดงออกด้วยสีหน้าแววตาเพื่อวางเบาะแสให้คนอ่านทราบว่าคนคนนี้คือตัวโกงนั่นคือข้อที่หนึ่ง นะคะแต่ว่าไม่ว่าเบาะแสจะสีหน้าแววตาใดๆที่เขาแสดงออกมามันต้องสัมพันธ์กับเบื้องหลังของเขาความเชื่อความรู้ความเชื่อความคิดทัศนคติความรู้สึกที่เขามีต่อต่อเหตุการณ์นั้นๆนะคะแล้วก็ข้อที่สองก็คือตัวโกงของคุณสุภาพมากและเขาไม่แสดงแม้แต่สีหน้าแววตาว่าเขาโกงอ่ะ คุณต้องหาเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้คนอ่านทราบจริงๆว่าเขาโกงเอาละค่ะครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีนะคะทุกคนไปแล้วขอให้ทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยประสบความสำเร็จนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย